ค่ะ
อ่ะไป เรื่องน้ำมันโอเคนะประมาณนี้แหละนะครับ
ค่ะเอาเรื่อง
ทีนี้มาดูเรื่องโควิดกันต่อนิดนึงนะครับโควิดเดี๋ยวก่อนจะไปข่าวอื่นขอเรื่องนี้ก่อนเลยเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
ค่ะค่ะ
มีคนถามในกลุ่มไลน์เยอะมากเลย
อืม
นะคือมันมีคนทำคลิปเสียง แล้วอ้างว่าเป็นเสียงหลุดจากการประชุมในกระทรวงสาธารณสุข เรื่อง
อืม
เกี่ยวกับ วัคซีนนะครับ ทำนองว่ากระทรวงสาธารณสุขเราเนี่ยเราต้องหลอกให้วัคซีนคนฉีดวัคซีนกันเยอะๆอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยนะ อันนี้ไม่จริงนะฮะไม่มีการประชุมอันนี้แล้วและที่สำคัญคือผมเคยบอกแล้วว่าผมก็บอกคนที่เขามาถามไปแบบ
อืม
คุณรู้ได้ไงว่านี่เป็นเสียงการประชุมในกระทรวงสาธารณสุข นะอาจจะเป็นเสียงพูดในวงไพ่วงไฮโลที่ไหนสักอย่างหนึ่งก็ได้เหมือนก่อนหน้านี้มีข่าวเสียงของท่านนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา
คุณหมอประสิทธิ์อืม
ว่า พบการระบาดเชื้อแลมด้าที่มินบุรีอันนู้นอันนี้ขอให้ประชาชนอย่าออกจากบ้านนะก็แชร์กันสนั่นหวั่นไหวผมก็ถามคุณรู้จักคุณหมอประสิทธิ์เหรอคุณเคยคุยกับคุณหมอประสิทธิ์เหรอถึงเชื่อว่านี่คือเสียงของคุณหมอประสิทธิ์อ่ะ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ พอเขาบอกว่าคนใครก็เชื่อ พออันนี้พอบอกเป็นการประชุมค่ะสุก็เชื่อ
อันนี้
อ่า
ข่าวนี้ไม่จริงนะครับนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติหัวหน้าที่ปรึกษาระดับกระทรวงโฆษกกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการที่มีการส่งต่อคลิปเสียงในสังคมออนไลน์
ค่ะ
อ้างว่ามาจากที่ประชุมกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมีเนื้อหาทำนองกล่าวหาว่ากระทรวงเนี่ยหลอกให้ประชาชนฉีดวัคซีนโควิด ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อและอย่าแชร์ต่อนะครับเนื่องจากคลิปเสียงดังกล่าว ไม่ได้มาจากที่ประชุมกระทรวงสาธารณสุขนะครับและก็ขอยืนยันว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยช่วยป้องกันการเจ็บป่วยรุนแรงและเสียชีวิตได้จริงนะคือไอ้พวกนี้หมอก็ต้องพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะมันก็จะมีคน พิเรนไม่รู้พิเรนหรือเปล่าเนี่ยนะก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆนะฮะ
อืม อืมอืมค่ะข่าวปลอมเยอะนะคะช่วงนี้อย่าต้องตั้งสติกันนิดนึงนะคะอันนี้ถ้าหากว่าได้รับก็ลบทิ้งไปเลยนะคะ
เยอะเยอะเยอะนะครับ